ผม JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับ วันนี้เราก็อัปเดต Firmware ให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับ นี่เลยครับเห็นไหมครับ ใครที่ซื้อกับเราคุณโชคดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเราได้เอฟเฟกมาเราจะทำการเช็คทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำการอัปเดต Firmware นี่เลยครับ เราอัปเดตให้ท่านดูแบบนี้เลยครับ นี่แหละครับ ดูไว้เลยครับผมใครจะซื้อขายเอฟเฟกนะครับ หรือว่าอยากได้เอฟเฟกตัวหนึ่งนะครับที่คุ้มค่าเงินแน่นอนกับที่ท่านจ่ายไป เพราะหนึ่งเลยเนี่ยเราอัปเดต Firmware สองนะครับเราลง preset เสียง สาม ไอ อาร์ เพียบเลยครับนะแล้วก็มีวิดีโอการ test การรีวิวให้ดูแบบเนี้ยนะครับมันคือมันมั่นใจมันปลอดภัยมันชัวร์ที่สุดเลยนะครับผมชอบมากๆเลยถ้าผมซื้อของสักชิ้นหนึ่งคุณลองเปรียบเทียบดูนะครับถ้าคุณเป็นคนซื้อหรือผมเป็นคนซื้อผมก็ชอบครับที่มีพ่อค้าหรือมีคนที่ขายแบบเนี้ยมันจริงใจมันถ่ายดูได้หมดนะครับเห็นไหมครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนะนี่แหละครับผมมันจริงใจแล้วมันก็ที่สำคัญคือของถึงมือเนี่ยคุณกดแล้วก็เล่นได้เลยอย่างเงี้ยโอเคไหมเห็นไหมอ๋อนี่แหละครับผมมันแตกต่างกันนะครับนะถ้าคุณจะซื้อธรรมดาซื้อที่ไหนก็ได้ครับผมแต่ถ้าคุณอยากได้ความพรีเมียมและความพิเศษนะครับแล้วก็การที่เรียกว่าดูแลเอาใจใส่แล้วคุณถามตอบได้ด้วยนะครับนะอ่าคุณอยากได้ข้อมูลแบบไหนยังไงเออพี่ผมไปต่อหน้าตู้แล้วผมเจอแบบนี้ไปต่อมิกเซอร์แล้วเจอแบบนี้ต่อยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะสอบถามได้อีกเห็นไหมครับนี่นะครับผมร้าน JUMBOH GUITAR FIRE แล้วก็เร็วๆนี้เจอกันพรุ่งนี้สิพรุ่งนี้เจอกันราชบุรีนะครับนะไปงานเกษตรแฟร์นะครับเจอกันนัดรับได้เลยมี Boss จี ที หนึ่งร้อยเข้าใหม่ด้วยกันนะครับอ่านี่เลยครับผมนะใครอยากได้นัดรับได้เลยแล้วก็นี่โอ้โหมีของเข้าใหม่อีกเพียบนะครับไม่ต้องห่วงนะครับของเข้ากันเพียบนี่แล้วก็โอ้โหแชทเชิ้ตเนี่ยอีกเพียบเลยนะครับเราเรียกว่ามืออาชีพในด้านการบริการนี้เลยนะครับนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับนะช่วงนี้ซื้อของกันก็ระวังโจรด้วยนะครับโจรเยอะมากๆเนาะอ่าซื้อร้านที่มีโปรไฟล์ดีๆร้านใหญ่ๆดังๆหรือเดินไปซื้อในห้างก็ได้นะครับนะผมไม่ได้ซีเรียสนะคุณจะซื้อที่ไหนแต่อยากหวังดีให้คุณปลอดภัยที่สุดแค่นั้นเองครับคุณจะซื้อที่ไหนก็ได้แต่ช่วงนี้โจรเยอะคุณเห็นของแล้วค่อยโอนก็ได้แบบผมเลยนะครับมาถึงร้านผมก็ได้ค่อยโอนก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่มัดจำสักหน่อยก็ดี <laughs> และที่สำคัญคือนะครับถ้าซื้อกับผมเนี่ยก็เนี่ยแบบนี้เลยแบบต้นคลิปวิดีโอเลยคือคุณได้ของดีแน่นอนเราอัปเดต Firmware คุณปัจจุบันนี่เห็นไหมเห็นคำว่าอัปเดต Firmware ไหมนี่เลยครับทำไมต้องย้ำเพราะว่าย้ำสิครับเพราะว่าแน่นอนครับผมนะทุกอย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยผมจะต้องอัปเดต Firmware ให้คุณอยู่แล้วแล้วก็ลงไฟล์เสียงลง ไอ อาร์ ให้คุณพร้อมเล่นพร้อมลุยเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรอกนะครับผมบอกได้เลยมันอาจจะไม่ได้เสียงที่โอ้โหเทพขนาดนั้นไม่ได้ดีที่สุดหรอกครับคุณแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าการใส่ใจและดูแลลูกค้านั่นเองครับเป็นพรีเมียมเลยนะครับนี่นะครับนะสัญลักษณ์ของ JUMBOH GUITAR FIRE คือต้องมีคลิปแล้วก็ต้องพูดมากๆแบบนี้นี่นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของ JUMBOH GUITAR FIRE <laughs> เพราะมันจริงใจไงถูกไหมเออถ้าเกิดไม่พูดอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเดียวเนี่ยคุณจะไม่รู้ว่าเออผมกำลังสื่อถึงอะไรถูกไหมอ่าผมก็ต้องพูดมากหน่อยนะครับ ประมาณนี้ <laughs> อย่าไปซีเรียสนะดูคลิปผมอย่าไปซีเรียสเลยผมเป็นคนสบายๆชิวๆแต่ที่ต้องพูดเนี่ยคืออยากให้คุณมั่นใจ อยากให้คุณได้ของดี อยากให้คุณไม่ต้องไปเสียตังค์ให้โจรถูกไหมคุณจะซื้อใครก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสนะ ไม่ได้ซีเรียสเลย แต่ขออยากให้คุณได้ของจริงๆอ่ะและของดีของนี่มันเนี่ยโทษนะครับ เนี่ยมันคือของจริงถูกไหม ไม่ใช่โจรอะไรอย่างเงี้ยคุณโอนไปกันเนี่ยผมรับ เนี่ยผมเป็นแอดมินกลุ่มเนี่ยหลายๆกลุ่มเนี่ยผมรับร้องเรื่อง โอนไปไม่ได้ของโอนไปมีโจรอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากทุกวันเลยนะครับผมสงสารผมไม่อยากให้คุณแบบ คุณ บางคนเก็บตังค์มากว่าจะได้เอฟเฟกต์หนึ่งตัวถูกไหม ไปโอนให้โจรอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ได้อ่ะนะครับนะถูกถูกกับพี่จัมโบ้ร้อยหนึ่งโอนให้โจรเรียบร้อยเลยพี่ลุงนี้ผมซื้อกับพี่ดีกว่าจบกว่านั่นไง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยผมเสียดายและเสียใจถูกปะเออผมไม่อยากให้คุณแบบว่าไปโดนโจรหลอกใช่ไหมอ่าโอเคนี่ก็พูดไปค่าเวลา <laughs> อัปเดต Firmware นะครับ เนี่ยนะครับนี่คือความซื่อสัตย์และสัตย์จริงเลยนะครับนะไม่ได้แบบเอ้ยคุณจะต้องมาซื้อร้านผมร้านเดียวไม่ใช่คุณไปซื้อกับใครก็ได้ซื้อคนข้างบ้านคุณก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่อยากให้คุณได้ของดีมีความมีแต่ความหวังดีมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเท่านั้นเลยนะครับทุกคลิปทุกอย่างที่พูดไปอยากให้คุณได้ของจริงๆเท่านั้นและได้จากคนดีๆนะครับถ้าโจรเนี่ยคุณไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะมาเช็คเครดิตกับผมก่อนก็ได้คุณไม่ต้องซื้อผมก็ได้คุณมาเช็คเครดิตกับผมก็ได้เฮ้ยพี่คนนี้โอเคไหมคนโน้นนี่นะผมดีใจมากเลยนะ ผมดีใจมากเลยที่คุณมาแบบเอ้ยสอบถามเครดิตอะไรอย่างเงี้ย เออมันมันมันดีกว่าคุณไปโดนหลอกแล้วคุณมาแจ้งที่หลังเนี่ยโหผมเสียใจผมดูแลคุณไม่ได้อะไรเงี้ยถูกปะเออ <laughs> เห็นไหมเนี่ยคือพวกเจ้าไฟเป็นคนที่จิตใจดีมีแต่ความหวังดีครับมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีมีแต่สิ่งดีๆให้กันนะครับอ่ะโอเค จัดไปใครอยากซื้อขายก็เชิญได้เลยนะครับนะรังสิตคลองหนึ่งรับลง ไฟล์เสียง ไอ อาร์ อัปเดต Firmware เอฟเฟกทุกยี่ห้อทุกชนิดในประเทศไทยเรามีหมดเรามีรีวิวให้ดูใน YouTube นะครับ search เข้าไปได้เลยนะครับ JUMBOH GUITAR FIRE เดี๋ยวมันขึ้นมาเลยนะครับอ่าโอเคจัดไปครับผมอัปเดต Firmware ให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับเจ้า Emporio Stage Storm นะครับเออ Two Storm ไม่ใช่ Stage นะครับตัวนี้เป็น Storm นะครับอ่าโอเคจัดไปจ้า